สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้านะครับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับเลขวิ่ง มาดีกว่าเลขรูดอีกแล้วนะครับเลขรูดไม่มาเลย นะครับเมื่อวานเลขรูดไม่มาเลยแต่ว่าเลขวิ่งนั้นยังมาสองเด้งอยู่นะครับเนาะ สามเด้งนะครับเนาะสามเด้งสลับสายวิ่งตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะครับ ก็ แปลกเหมือนกันนะครับพี่แปลกเหมือนกันนะครับเวลาผมเลือกสองตัวเด่นมาเนี่ยผมจะชอบเอาตัวที่ ตัวที่ออกน้อยมารูดนะครับแล้วก็แปลกนะครับ ท่านใดที่ติดตามรับชมก็น่าจะเห็นบ่อยนะครับที่ผมจับแนวทางตัวเด่นมาเลขวิ่งนั้นจะมาดีกว่านะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งศูนย์รูดสองนะครับสองไม่มานะครับผมขอตัดออกเลยเนาะสองไม่มาต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เฉพาะกิจนะครับห้าสี่ศูนย์กับเจ็ดสามนะครับในรอบนี้ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ สี่ศูนย์นะครับหรือว่าใครเอาศูนย์มาประกบคู่เนาะ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบสองนะครับก็เอาศูนย์มาประกบคู่นะครับ ก็มาในตัวเน้นนะครับผมศูนย์สี่ สี่ศูนย์นะครับ สามตัวเกือบเนาะ ส่วนในรอบพิเศษสามหกหนึ่งกับหกศูนย์นะครับพี่ๆในรอบนี้ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับ ส่วนในรอบปกติหนึ่งศูนย์สี่กับหกหนึ่งนะครับของเรามาอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับผมเข้าไปที่ เข้าไปที่ศูนย์สี่เนาะศูนย์สี่ นะครับ นี่ครับผมก็ยินดีกับพี่สมาชิกเอาที่เอาแนวทางไปวิ่งรูดด้วยนะครับสลับเลขศูนย์นะครับเนาะ ก็ถือว่ามานะครับเลขวิ่งส่วน วี ไอ พี สามเก้าห้าหกห้านะครับของเรารอบนี้หลุดไปนะครับเมื่อวานนี้แนวทางออกซ้ำกัน สองคู่เนาะสี่ศูนย์กับศูนย์สี่แล้วก็ หกหนึ่ง หกหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้หกเดือนดีมากเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่สมาชิกด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้มาแค่เลขวิ่งนะครับศูนย์เม็ดเดียวของเรา ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ของเรานะครับผม ในสูตรเม็ดเดียววันนี้ผมให้สายวิ่ง นะครับ สายวิ่งไปที่เลขสามนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหวังว่าวันนี้ จะมาทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับผมเนาะ จะมาทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับตัวรองให้ วี ไอ พี นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับผม มาดูสายเจาะนะครับ มาดูสายเจาะ สายเจาะผมให้ไปที่หนึ่งสามนะครับ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะครับผม หรือใครไม่ชอบหนึ่งอาจจะชอบเลขวิ่งสามเนาะก็เอาสามมาประกบคู่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นสามสามนะครับ สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า นะครับ ประมาณนี้ เลขสามตัวหลักร้อยผมให้ไปที่ อืม ผมให้ไปที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็นในที่สามหนึ่งหก สามหนึ่งเก้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ มัดรวมสี่นอยน้องงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แนวทางนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเฮงๆปังๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ